ครับตอนนี้คุณกำลังรับชม Fluk ni Game ch ครับ
มึงจะถ่าย
ถ่าย
ถ่ายจำแป๊ะอะไรเพราะว่ามันอะไรนะ
แพ้ไข่ทั่ว โอ้โห มีผู้คนแน่ๆเลยแย่แน่นอน
ถ่าย มึงถ่ายเหรอ
เออ คนแน่ๆ
มึงทุบกระจกได้เว้ยมันไม่เห็นผลนะกับมึงเกทีฟเว้ย
เขากำลังจะสร้าง เวทีสู้
สมรภูมินก
ใช้ชื่อของไอ้หมอนนี่หว่า
เงียบๆอ่ะนะ กูจะได้ถ่ายด้วย
สร้างเสร็จแล้วบอกเลยเด้อ
มึงจะเอายาวไปไหน
โอเคเดี๋ยวกูทำไอ้นี่ก่อน เอ้า อ๋อตรงนี้ เออเดี๋ยวตรงนี้มันมีที่ไว้นี่เว้ย กูมีอะไรเล่นแล้ว
ข้างนี้ประตูครับอันเดียวได้ตั้ง3 อันไม่เหรอ
เออ
โอเค
เฮ้ยถ้าเกิด
พี่สร้างมีดได้ปะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันเนี้ย สร้างมีดครับ
เฮ้ยมันแค่ไปแล้วปะวะ
ไม่แพ้
โอ้ยยุงเยอะ เยอะยุงเยอะ
ใครโดนยัดนี่เสียเปรียบนะ
ไหนวะ
หนามดิ
โอ้โหแค่เนี้ย
เฮ้ยอย่าวางหมดที่นะเว้ยเดี๋ยวมันไม่มีลื่นๆ
ตะปาไข่ทั่ว
ฝนตกเหรอ
ผมไม่ได้ตก
ไม่ได้ตกเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงฝนตกมาจากเครื่องนะฟุกฟลอคอ ไม่เจอฟลอควยหรอกไอ้เหี้ยตอนนั้นกูเลยไอ้ฟุกแม่งเจอกูนี่แม่งอยู่ในบ้านแน่กูเอาน้ำยัดใช่ไหมเออ แล้วกูก็ยิงธนูใส่แม่งมันก็ไปไหน
เฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยช่วยกันสร้างบ้านเถอะ
เฮ้ยอย่าวางไฟอย่าวางไฟมันละลาย
อย่าวางนะ
อย่าวางทอสอ่ะ
เลดี้กาก้าฮะ
เฮ้ย
ฮะ ไหน อ๋อทุบมาเหรอ
จากสหรัฐอเมริกา
ไม่ต้องวางไฟอ่ะ สู้กันมืดๆนี่แหละ
เนี่ย
ปรับแสงเอาก็ได้
อะไรนะเสือก
เฮ้ยสร้างมาเถอะกูออกมา
อะไรนะ
สร้างเธอมาเถอะ
ทำไม
กูขอสร้าง
โอเค เซิร์ฟใหม่อ่ะออก
ไอ้เหี้ย ขอโทษนะ
ไปช่วยกันตัดไม้แล้วสร้าง
สร้างเวทีหลอกซัดกันเลยเปล่า จะมาจะมวยอะไร
เอา
เฮ้ย
ฮะซัดเลย
แบบว่าเอากระโหลก
ซัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยมึงโกงเหรอ
เฮ้ยโห
ไม่ต้องตามสนามแล้ว เอือ ไอ้เหี้ยเสือกเหรอ
นี่ไงนี่ไง
ไอ้ชิ้นนี้สเต็ปใต้น้ำ
เอื้อกระเด็นเลย
อุ้ยคนกว้างอ่ะ พี่นี่กิน
เฮ้ยช่วยตัดต้นไม้เลย
เดี๋ยวเพิ่งมาเล่นกันดิอู้
ให้เวลาหาของก็ล่ะ
ห้องสิ
ตัดต้นไม้
แต่ทำไมมาทำอะไร
สร้างบ้าน
เอาเหรอไอ้สัส
โอเค
เฮ้ยเอาไม้กูไปเลยฟุก
มั่วยังไม่ได้โดอะไรเลย
ใช้โดอะไรเนี่ย กูตัดไม้ของกูอยู่ จะตัดไม้ทำอะไร สร้างเวทีเหรอ สร้างที่อะไรเวทีเปลืองไม้
สร้างเวทีหาเลย
สร้างดาบเหรอ ทำไฟอ่ะ
สร้างบ้าน
เอ้า มึงจะเล่น Survivor เหรอ
เอาชีวิตรอดแบบ survival ไง จะ ทำไมอะชีวิต
อุ้ยเฮียพวกแม่งคิด มึงลงไปตัดข้างล่าง มุงเข่ามีเยอะแยะตะแปะ
ไอ้สัส
อ่ะมีนี่ด้วย
กูลืมเอา PSP มา
เอาหรอของบอยเหรอ
ฮะ ลืมเอา PSP มา
คันตีน
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เฮ้ยพี่อย่าตัด
ทำไมเหรอ
อันนี้เขาตอกตัวขึ้นมาเพื่อเอาไม้
ไอ้ควายฟุกมึงตบโต๊ะมึงปลูกมึงก็ตัดไปเลย
เฮ้ยพี่มึงตัดไปเหรอ โอ้โหเยี่ยมมาก
ควาย มึงปลูกมาเพื่ออะไรปลูกเพื่อให้สวยงามเหรอ
มั่ว
มึงไม่ตัดทำ
กูตัดเพื่อเอาเนี่ยไม้ ตัวเพื่อเอาไม้ก็พอ เหมือนเพลงเพื่อนไงไม่รู้
ไม่เหมือนอ่ะ สร้างบ้านอยู่ในภูเขาเปล่า
เรื่องมึง
กูดูในคลิปเพื่อนกูแบบ พอกดปุ่มปุ๊บกลายเป็นบ้านเนี่ยพอกดปุ๊บกลายเป็นภูเขาอะ
ต้องใช้มอสเว้ย
ไม่ใช้มอ
โอเค
ไม่มี
จะสร้างบ้านอยู่ตรงไหนกันเนี่ย พาที
สร้างตรงที่โล่งๆนี่ก็ได้
เอ้ยทีขอโทษ
อันนี้เองกลัวว่า กูคิดว่าแม่งถือดาบจะมาฆ่ากู
เดี๋ยวกูไปหาอาหารแป๊บ
เออไปหาอาหารได้ด้วย ตอนนี้กูมีอาหารกินอยู่ในตัวอยู่2 ชิ้น ตัดไม้ก่อน
กูไอ้นี่เอาหินก่อน
หานะเว้ย
คุยคนเดียวอะไร
ก็ยง
ไม่กินกันกับเขาอะลูก
อะไร
ป้าก็ล็อกนี่หว่าเราจะเอาเหล้า แจป้าเขาอยู่ไหนไม่รู้
โอเค
ฮะ ทำไม ต้องรอให้มันมืดก่อน มืดแล้วก่อนรอ
ดูโอ้ย ตัด ทุบอย่างเดียวเพื่อเอาหิน เอาพัง
กูเจอแหล่งที่เอาดมคาสัตว์ก่อน
อยู่ไหนกันเนี่ย
อุ้ยค้าง กูรออยู่ที่เดิมก่อนกูฆ่าสัตว์ก่อน
อ๋อโอเค
เจอแหล่งที่อุดมสมมาก เจอแกะ2เจอแจ้1ตาย ตายแจ้ โง่จัง
มีไหม อ๋อ
สนุกนะเพลงนี้นี่ หมายถึงอะไรฮะ
หูบึ้ม
ไอ้เรื่อง
เมื่อกี้ได้เสียง creeper
นึกว่ารู้
ฮะ โอ
เอ้ย้ได้เปิดหมอพี่ไว้เปล่า
ไม่กูกำลังหาเหล็กไปหา
อ๋อโอเค
ว่าแล้วทำไมเลื่อนไออาหารหลอดอาหารไม่ลด ถ้ามีตี กูกำลังกลับไปที่เดิม
มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน
ไหนไอพีอ่ะพีมึงเดินไปไหน
แบตเสื่อมไว้เข้า
เมื่อกี้ลงถ้ำไป
คิดถึงเธอแล้วแต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจ
ใช่เมื่อกี้
ไม่เจอถ่านเลยว่ะ
อ
เจอแต่เหล็กอะ
โธ่คนดีแต่ใจพี่ได้ไหมจ๊ะถึงหลับตาใจพี่ก็มีแต่เธออย่างวันนี้ไม่พี่ต้องยังโชว์เบอร์ไม่รักเธอและให้พี่ไป
เอาทำอะไรดีวะเหล็ก 18 อัน
แล้วมึงอยู่ไหน
รักใคร อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเติม
ใครลงถ้ำไปวะ
กูไปเองอะ
โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่
รออยู่ที่เดิมละพีกูรอ
ได้ เติมแล้วจะใช้ คืน มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไม่รักจะยึกยักไปไหนละแม่คนดีอ่านหนังสืออย่างนั้นก็เลยพักฟื้นคนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเหมือนกันอยากโทรไปหา จังแต่มันยังไม่ เติมโปรโมชั่นเติมเอาโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
เอา
อยากจะ say
เป็นไรอะ
hello แต่มันโทรไม่
เฮ้ยพวกเองยังอยู่ที่เรียบตรงที่ตัดไม้กันอยู่เปล่าอะ
ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้
ถอยมา โอเค
คืน
เมื่อกี้มันเป็นอะไรสักอย่าง อ่ะรถ
จริงๆ
เฮ้ยเอาอาหารได้ฝากลุง
ไอ้พุ่งออกเหรอ
ผมว่าของจริงแล้ว
ใครออกวะ
เปล่ารถ
นี่เราเล่นเกินจริงเนี่ย อารมณ์มันได้อารมณ์มันได้ อยากโทรไปหา จังแต่มันยังไม่ เติมโปรโมชั่นเติม
เจอเหล็ก ระหว่างทาง
โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
ใครเห็นโตโลบ้าง
อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน
เรียบร้อยไม่เห็นไอพีเลยพีไปไหนแล้วเนี่ย
รู้สึกว่ากูจะหลงว่ะ
แดนเซอร์ช่วยกันร้องอยากโทรไป เฮ้ยให้ร้องเพลงไม่ได้ร้องอย่างนี้
ตัดไม้
ผมก็ร้องไอ้ ขอบคุณมาก
เฮ้ยกูเจอมึงแล้ว
อยากจะ ร้อง มันโทรไม่
ไอยูไม่เล่น
ได้ เติมออนไลน์มันได้ไหมแล้วจะใช้ คือ
พวกสะเองไปไหนกันแล้ว
กำลังขึ้น
รักเราก็ยังไม่
เออมึงตกมาตรงนั้นแหละเออ
ใครวะ
ยังไม่หมด
ไอ้เธอนะกูจะลงให้ดู
สักหน่อยอย่าทำน้อยใจ
อะไรอ่ะใครอะ
ตาย
มาแล้ว
ไป
รู้ว่าคนไหนโสดคนไหนไม่โสด
อ๋อ
คนที่โสดนี่ดอกบานบาน
กูไปหามึง
คนที่โสดสนิทนี่ดอกยังไม่บาน
ลงไปเลย
แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ต่อไปขอเสียงตอนที
โอเคได้เวลาฆ่าแล้ว
ไม่โสดแล้วอันนี้ไม่โสดแล้วบานจ้ะ
ของกูดีปะล่ะ
เราจะมืดเหรอโอ้โห
ก็ความน่ารักของเธอน่ะมันเด็ก
เฮ้ย
อยู่ไหนกันเนี่ย
ออร่าเธอ
มาดิ
โย ถ้าเธอ
บอกอย่าตีห่า
เราคงมีดีใจดีใจ
พวกมึงได้ที่นอนกันยัง
อยากโทรไปหาก็บอกว่าเธอ
กูมีอยู่สองอัน
กูมีอยู่สาม
ตัวแม่หาว่าเรา
กูไม่มีเลย
มึงไม่หาเลยเหรอ
ลงซะแล้ว
แม่งลงถ้ำอย่างเดียวไอ้ฟุกอะ
โสดไหม
ใคร
ไอ้เหี้ยฟุกอะ
ก็พูดว่า I love you เธอบอกให้ดูไม่
ไอ้ฟุกมึงขึ้นทำไม อยู่ตรงนี้ชั่วคราวก่อนไปไหน
จะแฟนให้มาก็แค่ว่าตอนนี้
กูใช้หินต่อบล็อกไปหมดแล้ว
แค่อยากจีบเธอ
เจอถ่าน
และนัดกันให้ดีแต่เธอ
เอาถ่านมาดิโยนถ่านมาให้กูหน่อย
กูไม่มีเหี้ยฟุกอะมี
ว่าโสดประมาณก็เป็นสบายเป็นสบายเป็นสบายป
เออตั้มหนาวกูได้นี่เผาไม้
เฮ้ยอยู่ตรงนี้นะของอ่ะตรงนั้นทำไม
ลามาเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ๊ยจะเจอ
เฮ้ยใครก็ได้เอามานั่นมาดิ เดี๋ยวจะเผาเหล็ก18 อัน
มึงอย่าพึ่งดิเอาชีวิตรอดก่อนดิเฮ้ย
เกิดตกใจเลยลงมาต้องรู้มา
มึงโลภด้วยการเหล็กดิ
อยู่คนนี้
จะเอาถ่านมาปักไฟก่อน
มาติดต้องเวลาของตัวเราจะหมดแล้ว
มึงเอาเหล็กใส่ไปเลย
ต้องเวลาหรือยังอยากบอกว่าเธอเนื้อคู่
กดค้าง
แม่ทักว่าเราเป็นคนเกโต เพื่อ
กูวางทอแล้วนะ
เอาหัวจิตเพื่อจะโสดไหม จะได้เราพูดว่า I love you เธอบอก
โอเคกูปักไฟเรียบร้อย
เป็นไง
เวลาด้วยนี่
อยู่ตรงนี้ไปชั่วคราวก่อนแล้วกัน
ว่าตอนนี้ที่เขาเธอแฟนให้
โอ้เจอถ่านเยอะเลย
เธอโทรเบอร์เธอไปและนัดกันให้ดีแต่เธออีกทีจะรีบโทรมา
เฮ้ย เอาไก่ไปมั่งอะ
ความโสดจะมัน
ใครไม่อยู่ในตัววะเนี่ย
จะปล่อยจะปล่อยปล่อยโสดที่น้อยจะสองน้อยโสดมาเวลามาเธอมาก็ได้เวลา
ย่อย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  เกือบตายแล้วไหมล่ะ แจ้
อีกรอบให้เสียงตอง บอกขอเสียงต่อ
จะเอาเหรอ
ห่วงแล้วติด
ไม่อยากจะไปนี่มัน
เฮ้ย
บู
เฮ้ยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปจะเปล่า มาเปล่าเหรอตาย
เหมือนคุยคนเดียว
เจ็ดโด มา
ทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่โดของหมดเลย
คุยอยู่คนเดียว
ไม่มีใครคุยคุยคนเดียวบ่อย ไม่มีใครคบ
เอาเดี๋ยว
โยกเบาๆกันครับ
เอาเดี๋ยวคิดว่าตามมันจะเข้ามา
ขออีกหนึ่ง
จะ โสดไปที่เป็นร้อยที่เป็นร้อย
กูว่าอยู่ในน้ำกูจะเสร็จกว่า
โสดไปตอนเวลาวันจะมาก็ได้เวลาย่อยย่อยย่อย
เอ้ย คัน
ความโสดความ
ไม่ได้แดก
สปอยสปอย
อ้าวเพื่อ
โสดไปที่เป็นร้อย
วัดตา
โสดไปตอนเวลาวันจะมาก็ได้เวลาย่อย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 
ฟ้าเจ็บฟ้าเจ็บ ว้าว
ยังมีเธอแม่เป็นเธอ
คุณนักวิ่ง
ไอ้กี้แม่งแหละ
มีส่วน
มึงวิ่งอยู่วะ มึงไปไหนแล้ว
กูอ่ะ
ทำไมกูฟันมึงไม่โดดวะ
โอ้ยสนุกกันต่อเลยนะ
ไม่ได้ออกเอกโลกเอกลา
เอองี่เง่า
ใหม่ล่าสุดในครั้งนี้ฮะ
จ้าจ้า เราบอกกันจะได้เลยอ่ะอาจารย์
เป็นดาวที่เธอและ
งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับครับ